เคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูสกิลของตัวใหม่กันหน่อยดีกว่านะ ซึ่ง Flameborn เนี่ยจะเป็นสาย Chaos นะทุกคนก็ถ้าเกิดตาไหนมี Chaos นี่ก็เล่นได้หมดนะฮะแต่ผมแนะนำนะว่าให้เล่น Chaos กับเลือดอะไรประมาณนี้นะของที่ยืนแทงได้นะครับ passive นะครับมันจะแบ่งเป็นสองส่วนนะส่วนแรกนะครับถ้าเกิดใครชนะในการต่อสู้เนี่ยจะได้รับบวก สองเปอร์เซ็นต์ Physical Damage ไปนะครับก็คือ damage กายภาพแรงขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ เนาะซึ่งถ้าเกิดศัตรูชนะเราเนี่ยก็จะได้ stack นั้นไปเหมือนกันนะฮะแล้วก็ส่วนที่สองนะครับถ้าเกิดเราทำ damage Chaos ครบสองครั้งเนี่ยเราจะได้ stack Blood Seal ขึ้นมานะครับซึ่งถ้าเราเก็บ stack Blood Seal ครบสิบ stack เนี่ยเราจะแปลงร่างนะครับในเกมเนี่ยแปลงร่างเขาเรียกว่า Upheaval นะฮะทุกคนที่เป็นสีชมพูชมพูนะ แล้วตอนเราแปลงร่างนะครับเราจะได้รับเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ คูณกับ Blood Seal stack ด้วยนะก็คือยิ่งมี Blood Seal เยอะเนี่ยเราจะยิ่งได้เลือดเยอะนะครับประมาณนี้เนาะซึ่งปกติเนี่ยเงื่อนไขในการแปลงร่างนะครับมันก็คือต้องมีสิบ stack อยู่แล้วใช่ไหมก็คือตอนเราแปลงร่างเนี่ยเราก็จะได้เลือดคืนมาเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนประมาณนี้แล้วก็ตอนแปลงร่างนะครับ mana เราจะกลายเป็นสามร้อยนะแล้วก็ ulti เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับเปลี่ยนเป็น ulti อีกอันหนึ่งนะเป็น Infernal Thunder นะครับประมาณนี้เนาะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดู ulti ธรรมดาก่อนแล้วกันนะเป็นร่างธรรมดานะฮะอันนี้ก็คือเราจะปล่อยสาม Hard Wave ไปนะฮะทำ damage สี่สิบหน่วยเป็น Chaos Damage นะครับอันนี้ก็คือกลางๆอ่ะผมว่านะซึ่งเวลาเราปล่อย ulti นะครับมันมีสามคลื่นใช่ไหมที่เป็น Chaos นะฮะซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้ Blood Seal มาหนึ่ง stack นะครับส่วนถ้าเราแปลงร่างแล้วนะครับอันนี้คือโกงมากนะทุกคนทำ damage ห้าสิบคูณกับ Blood Seal stack นะยิ่งมี stack Blood Seal เยอะเนี่ยยิ่งเก่งนะครับส่วนแนวทางในการเล่นนะครับก็คือจะอัพเป็นสายยืนยืนแท้งๆนะแล้วก็อัพซ้ายซ้ายขวาอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยว talent เนี่ยผมจะแปลไว้ให้นะฮะก็ pause อ่านกันได้นะครับประมาณนี้ ตัวฮอจะเล่นตัวใหม่กี่ตา เฮ้ยมาแล้ว โอเคโอเคกดเลยกดเลย ไปบอล อืมทรีวิน โอ้น่าจะยากว่ะ เอารูทมาแล้วกันนะอืมแพ้วอยด้วยเว้ย สวย ตัวแคนติก่อน เฮ้ยแพ้จริง ไม่ได้อยู่นี่หว่าคาลิเบอร์ไม่เอาอ่ะ อืม ไม่ใช่แมปดีกว่า Arcane Spark โอ้ Arcane Spark คือนี่นะ ulti ได้ฟิลลี่นะฮะ เอ้ยแล้วแพ้จริงว่ะ แพ้หมดเลยจริงว่ะ โคตรดี อืมดีหมดเลยเนี่ยเนี่ย แต่ผมว่าลิกิไดน่าจะดีสุด ยิ่ง ability mastery ก็ดีนะทำให้เราเล่นได้เลยนะ ยังไงดีวะ Ability Mastery ดีกว่าผมว่า Ability Mastery ดีกว่า <laughs> อยากได้ Ability Mastery มากกว่าอ่าตีก็เล่นได้หน้านี้เออนั่นแหละดิมันลงตีแล้วด้วยเนี่ยอันนี้ ถ้าผมซื้อของไม่หน่อยผมน่าจะชนะว่ะ ผมไม่อะไม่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 น่าจะมันมีหลบไปเลยเออ ulti มันก็หลบอยู่ดีใช่ปะเดี๋ยวรอดู Ability Mastery ก่อนแล้วกันถ้างั้นนะ กับ Treasure Map Arcane Spark ดูของก่อนแล้วกัน ของมันมาต้นเกมมันไหนดีก็เล่นอันนั้นแล้วกันนะ <laughs> ตีไฟวะ ขวาขวาซ้ายเหรอ ขวาขวาซ้ายขวาขวาซ้าย โอเค เงาสายตีมันแพ้หลบหลีกนะคุณบิ๊กเออไม่เป็นไรล่ะ ไม่เป็นไรครับ ลองดู สู้ซูดไหวไหมเนี่ย เราไม่ได้ใช้เงินเยอะนะเนี่ย เรางกไปหน่อยป่าวะผมอยากได้ artifact ก่อนอะแล้วค่อยเล่นนะนี่ครับผมจ่ายมาน่าจะไหวเนี่ยจริง ไม่มีนี่เลยวะ Arcane Spark เลยวะ ไม่มีจริงวะ <laughs> ไม่มีจริงวะไม่สู้จักได้เลยเหรอวะ อ๋อจักยังไม่ได้ซื้อของเหมือนกันโอเค โอเค ดีมา มันเป็นคอเลต ตีลิเจน อุ้ยได้มาแล้วเหรอโอเคครับได้มาแล้ว เอ่อขวาขวา แล้วก็อันนี้มาอันนี้มาอันนี้มาตาคีโมเมนต์ก็เลยเต็มแล้วเต็มแล้วจริงด้วยว่ะ เวอร์มาครับ โอเค อันนี้มาเลยครับโอ้โหโมเมนต์คเลตเต็มพระเจ้าช่วยตาข่ายเดี๋ยวตาข่ายต้องซื้อมาให้เต็มนะตอนนี้ เราเล่นตีนะ เดี๋ยวมาเจออิลักกี้ โอ้โหนี่ไงคือเราต้องชนะนิดนึงนะครับเพราะเราจะได้เก็บ stack Infernal Blade นะ ผมว่าจริงๆอะ quest มันไม่ค่อยดีไงแต่ quest ตอนแรกไม่ค่อยดีนะฮะก็เลย โบโบไปนิดนึงนะฮะ โอ้โห เขาเจอใครวะ เจอฟัฟฟี่ จริงผมว่าผมน่าจะไหวนะ แต่ผมเอาแค่นั้น <laughs> เอาผมเอาเลย แค่นั้น ผมไม่อยากล็อกอะ ไม่อยากเอาเลย อยากได้ stack ด้วยนะฮะ นี่สายตี อื้อหือ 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 ตีโคตรไว โคตรแรง เก็บ stack ไปครับ พี่เทพ เนี่ยแหละ พี่เทพรู้ยังว่าทำไมผมไม่ล็อก พี่เทพรู้หรือยังว่าทำไมผมไม่ล็อกอี พี่เทพรู้หรือยังว่าทำไมผมไม่ล็อก พี่เทพรู้หรือยัง แล้วต่อไปเจอใครเจอคุณเคียวกุดน่าจะไหวนะ อืม พอบลูเชียสก็ดีนะนี่นะครับ ตีพิษอย่างนั้นเหรอ วินมาเลย อ่า ผมว่าเราอาจจะต้องอัพเลเวลสิบห้าหน่อยนะทุกคน โอ เคครับ เลเวลสิบห้าละ สวย สวยครับ อันนี้การโจมตีเราจะเป็นจะกลายเป็น Heart Wave นะ ทุกการโจมตีนะฮะ อันนี้ แล้วก็บวก Attack Speed ด้วยนะครับ ระหว่างที่แปลงร่างนะอันนี้ นะครับ ล็อกไว้เลย ไม่ล็อก ไม่ล็อกทั้งนั้น ไม่ล็อกทั้งนั้น ผมว่ามันน่าจะไหวนะครับ ของขนาดนี้ถ้าไม่ไหวนี่ผมก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะ เนี่ยโหดูดิ <laughs> อะไรวะเนี่ย ฮะ ดูไม่ทัน คือเราตีทีนึงแล้วมันเป็นคลื่นทีนึงใช่ไหม อันนี้คือหลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเว้ยทุกคน หลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเว้ย โอ้โหกอด เออคุณเชื่อคุณเป็นยังไงบ้าง ผมว่าผมน่าจะไหวนะจริงๆอ่ะ ผมว่าผมน่าจะไหวนะเว้ย โอเค เอามาโลด เอามาโลด แม่งซื้ออะไรนะ อันนี้เพิ่มเลือดมาร้อยหนึ่งเฉยๆนะครับ ผมอัพนี่มาเพื่อเพิ่มเลือดร้อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมน่าจะไหวนะจริงๆอ่ะ คือ timing เราค่อนข้างเก่งอะตอนนี้ นะครับ ดูดิ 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 โอ้โห คือไม่แบบไม่ใกล้เลยอ่ะ ไม่ใกล้เลยอ่ะแม้แต่นิดเดียวอ่ะ คือมีคุณแมงโก้ใกล้สุดแล้วเมื่อกี้ คุณแมงโก้โหดมากเว้ยเมื่อกี้ คือที่แบบทำผมได้ขนาดนั้นอ่ะ แบงค์วิวอะ ไม่เอาอะ ฮาฟ้า อืม เนี่ยผมอยากได้เงินตอนนี้เลยมากกว่าว่ะ item mastery ใบ อู้ใช้ได้อยู่นะ จริงๆอ่ะใบนะฮะ เดี๋ยวปั้น Chaos ขึ้นมาครับ โอเค ได้อยู่นะ ได้ใบมานะครับ มีใครได้ ulti บ้างไหม มีครับ คุณเคียวกุดได้ ulti ใครอะ มีวอยด้วย เอ้ย ผมว่าได้อยู่นะอันเนี้ย ได้อยู่นะ คือเราเรา burst ให้เขานี่แล้วเราก็ ulti เขานะครับไอ้ใบเขานะ แต่มาเจอ Shadow Fiend ผมว่าผมน่าจะไหวนะ แวร์เบดผมเกือบเต็มนะครับ ดูดิดูดิดูดิ โคตรไว อันนี้เราบวกมากี่เปอร์เซ็นต์แล้ววันเนี้ย เอ่อ สิบเท่าไหร่นะสิบสองเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมบวก attack บวกกายภาพไปสิบสองเปอร์เซ็นต์นะฮะ นี่ขนาดเรายังไม่ได้แปลงร่างเลยนะทุกคน ยังไม่ได้แปลงร่างเลยนะเว้ย โอเคครับ อืม ประมาณนี้ประมาณนี้เจอใครเจอใคร เจอคุณจีโน่ คุณจีโน่ยังไม่ โอ้โหลบหลีก ลบหลีกสี่สามเลย ผมว่าผมน่าจะไหวนะ อุ้ย การ์ดทองสองอัน โอเคครับ โอเคเกือบไม่ไหวเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห เจ้า เกือบไม่ไหวเหมือนกันครับเมื่อกี้เกือบเอาไม่ไหวเหมือนกันนะฮะโอ้โหถ้างี้ Heartstopper Aura ผมต้องเอามาป่ะวันนี้ต้องไม่เอามาป่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเอา Heartstopper Aura มามันจะเป็นต้นไม้บ่อยเกินอะอะไรประมาณนี้ ผมว่า Heartstopper ไม่ควรเอามาว่ะ เอาจริงป่ะ เพราะว่าหลบหลีกสองคน โอเค ชนะคีไม่ได้ Infernal Blade ไหมต้องเล่นสายอะไรครับตัวนี้ผมยังงงๆเอ่อมันเล่นสายแทงก็ได้หรือสายตีก็ได้ครับประมาณนี้อุ้ย Monkey King Bar อู้ Monkey King Bar เลยไม่ต้องคิดเยอะเลยอันเนี้ย ร้อย อ๋อขึ้นมา base damage มา โอเคคืออันเนี้ยผมเล่นสายตีครับแล้วก็อัพขวาขวาซ้ายมานะแต่ถ้าเกิดจะเป็นสาย Chaos แล้วก็ยืนนานๆเนี่ย ปล่อยแบบว่าปล่อย Chaos ไปเรื่อยก็อัพซ้ายซ้ายขวาครับประมาณนี้แต่ว่าซ้ายซ้ายขวาเนี่ยมันต้องเล่นแบบต้องเล่นยืนแท้งๆอ่ะอย่างตานี่มันไม่มีอะไรแท้งได้เลยนะ นะครับ คือถ้าตาที่มีเลือด Chaos เนี่ยผมว่าต้องเล่นซ้ายซ้ายขวาแล้วก็อัพเลือดนำอัพ Chaos ตามอะไรประมาณนี้นะครับให้มันปล่อย Chaos รัวๆแล้วพอมันปล่อย Chaos รัวๆปุ๊บมันแปลงร่างมันก็จะ ulti เบิ่มๆนะฮะอะไรประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวมาเจอคุณเพียวคุณเพียวเล่นอะไรเล่นตี โอ้โหมีเกิดผมไม่มีเกิดไง ผมไม่มีเกิดไง อืมถ้าผมมีเกิดผมว่าผมไหวไหม ปั้นมาแล้วนะ ปั้นมาแล้วนะ มันไม่ขึ้นนะ ตะข่าย โอ้ นี่ไงมาแล้ว มาแล้วครับ เวนเดตต้า พูดถึงก็มาเลย Heartstopper Aura ผมว่าผมไม่เอาเว้ย เอาจริงปะ ผมว่าผมไม่เอาอะ Heartstopper Aura คือมันเป็นดาบสองคมกับผมมากนะ คือ damage มันรัวเกินไปอะเนี่ย คือเวลาเราเจอ Specter เราก็ปวดหัวพอนะ จริงๆอะนะฮะ โอเคครับ โอเค ไหวไหวไหว เนี่ย คือถ้าเราเอา Heartstopper Aura มา คือเขาจะแปลงเป็นต้นไม้บ่อยมากนะครับทุกคน คือผมไม่ไหวนะ อันเนี้ย อืม ประมาณนี้ครับ โอเค แวร์เบดผมเต็มละ ใครเล่นสายตีบ้างอันนี้ เนี่ยสายตีผมว่าผมน่าจะสู้ได้อยู่นะ ต่อไปกันคีกันคีผมมีแค่ใบเดียวนะตอนนี้ จริงๆอ่ะ จริงๆเราเล่นตีพิษได้นะเว้ย เพราะว่าเรามี Call of Lucius นะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเฮ้ยมาเจอคุณฟัฟฟี่นะครับ สายตีแต่ผมมีใบอยู่นะ มีใบอยู่นะครับ เจใบเรียบร้อย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ โดนใบ ปิดกล่องไปเลย เรียบร้อยครับ อันคีเอามาครับ โอเค อืม อันนี้มาแล้วกันนะ แล้วก็ Fury of Soul ผมว่าผมจะข้ามนะ ข้ามดีไหมวะ Fury of Soul ผมควรข้ามปะวะ การ์ดทองไฟอ่ะ มันก็ไม่ได้รัวขนาดนั้นนะผมไม่ต้องข้ามก็ได้มั้ง แต่ถ้าเขาหลบได้มันก็เป็น damage หนักเรามากเลยนะ โอเคครับ ไหวไหม ไหวครับ อุ้ยไหวด้วย โอ้ god ไหวด้วยครับ อันนี้ต้องไม่เอาเลยอะผมว่านะ อันนี้ไม่เอาครับ Mortimer Kiss เนี่ย คือเราไม่อยากให้มันรัวแบบ ไม่อยากให้มันรัวเราอยากให้แบบตีให้มันรัวอย่างเดียวอะ อืมเอาแค่ตีพออะนะฮะ คือผมก็ไม่อยากจะกดไอ้นี่ด้วยดิ ไม่อยากจะกด fade ด้วย เอ้ยไม่อยากจะกด เอ่อ refresh ด้วยนะ นะครับ ประเด็นเลยอะ นี่ตีไป โอเค อืม อะไรที่เป็น โอ้ เราเลือก เราน่าจะเลือกไม่ได้ครับทุกคน น่าจะเลือกอะไรไม่ได้ทั้งนั้นนะตอนนี้ วิเลือกได้ เอาพิษมาดิ เอาพิษมาดิ อันเนี้ย เรามี Call of Lucius อยู่ครับ อุ้ยผมนึกว่าอันนี้จะหลุดอันเนี้ย นึกว่าอันนี้จะจะหายเนี่ยตอนแรกหลุดมาเฉยเลยครับ ขอสักทีนึงแล้วกันนะ อืม ร้อย พิษครับ พิษต้องเอามาด้วย อันนี้เอามาด้วย อันนี้เอามาด้วยครับ ฟิออร่าอีก การ regen เนี่ยประมาณสักแต้มหนึ่งนะ โอเค ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ นะครับ แวร์เบดเราเต็มแต่การคีเรายังไม่เต็มนะครับ เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสแพ้เจอกันน้อยอยู่นะตอนนี้ นะครับ เอ้มาเจอ ใบครับ ใบไป yes สวยครับ สวยครับ เต็นฝัก เออไม่เอาดีกว่า Toxic Tearing สวย อินซากิเรียบร้อยแล้ว อินซากิ อินซากิเอาชิวเกรดมา อ่าเอาเบสอันนี้มาแล้วก็การฮิวหน่อยแล้วกันนะ อันนี้นะครับวิลลันสามแต้มเก่งมากนะครับเฮ้ยผมไม่อยากเล่นนะดิ ลบลีกอะ Magic Division มันยังไม่เต็มเลย ช่างมันเถอะ เนี่ยเบิร์สเข้ามา โอ้โห ยังไม่ไหววะ ยังไม่ไหววะการคีย์เรายังไม่เต็มนะ โอเคครับ โอเค อืม เทคโรสิบสกิน ซื้อดีป่ะวะ วิดีโอโซเนี่ย โอ้ยถ้าผมแพ้นะ แพ้พอนี้หรือเปล่าเนี่ย ก็ต้องหวังให้มันติดคีย์แล้วเขาหลบไม่ได้อะ โอ้โหสู้สุดไม่ได้เลยว่ะ สายลบหลีกลบหลีกพิษลบหลีกพิษ ตะข่าย ร้อย ใช้เงินหมดแล้วว่ะผมว่า โอ้มาติเมอร์คิสก็ยังมาอีก โหผมหาฟอร์พมิตไม่เจอจริงว่ะทุกคนผมหาฟอร์พมิตไม่เจอจริงว่ะแย่มากเลยเนี่ยไม่เจอจริงๆว่ะฟอร์พมิตอะ เฮ้ยมาเจอสเปกเตอร์ damage เท่าไหร่ damage เก้าผมไหวไหมเนี่ย แต่พิษผมเยอะอยู่นะ โอ้โหฟอร์พมิต โอ้ยฟอร์พมิตผมว่าผมต้องหาฟอร์พมิตแล้วเว้ย เรียบร้อยครับจบ ไม่เจอครับ เรียบร้อย <laughs> ไม่มีฟอร์พมิตอ่ะโอ้แล้วมาเจอคุณจิโน่อีกอ๋อเรียบร้อยผมว่า ผมได้ที่สามอย่างเงี้ยเพราะว่าคุณจิโน่เอ้ยคุณแมงโก้ไปเจอตัวจริงใช่ไหมเอ้าคุณแมงโก้ชนะด้วยนี่หว่า โอ้โหหลบหลีกกับหลบหลีกนะนี่นะครับก็ถือว่าเราทำได้ดีนะทุกคนนะครับตอนนี้นะเพราะว่าเราเล่นตีนะครับแล้วเราไปแพ้หลบหลีกนะที่เหลือเราชนะหมดนะครับทุกคน เนี่ยที่เหลือเราสู้ได้หมดนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวนี้สายตีนะครับยังเหลืออีกสายหนึ่งนะครับสายเลือดกับ Chaos นะที่ผมยังไม่ได้เล่นนะฮะ โอเค อืม อืมนี่ไงสเปกเตอร์ก็คือสเปกเตอร์สเปกเตอร์ก็คือสเปกเตอร์ครับอืมโอเค นี่มาเจอลีเจียนครับ เนี่ยเราเริ่มปล่อย Chaos รัวแล้วเห็นปะ เนี่ยพอมันปล่อยรัวปุ๊บเนี่ย damage เรามันจะแบบเร็วขึ้นเยอะนะครับ เออเออนั่นแหละ เอออุ้ยเกือบแพ้เนี่ย